วันนี้ในชั่วโมงที่ห้าแล้วนะคะก็มาพบกับวิชาสุขศึกษาซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะทำการเรียนการสอนเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วแล้วหลังจากนั้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในอาทิตย์หน้านักเรียนจะต้องทำการทำอะไรเอ่ย สอบแล้วนักเรียนพร้อมที่จะสอบหรือยังคะ อ่าไหนใครคิดว่า อาทิตย์หน้าวันจันทร์มาปุ๊บหนูพร้อมจะสอบแล้วยกมือให้ครูดูหน่อยสิคะ พร้อมสอบแล้วยกมือ อ่านี่คือคนที่พร้อมที่จะสอบแล้วเอามือลงค่ะไหนคนไหนที่ยังไม่พร้อมที่จะสอบคะ งานยังไม่ส่ง ไม่ใช่ไหมเอ่ยหนังสือยังไม่ได้อ่านสักตัวเลยจะสอบแล้ว อ่าถ้าคนที่พร้อมจะสอบเนี่ยถ้าสอบมาแล้วเนี่ยคะแนนต้องได้ดีๆนะคะแล้วตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปหยุดวันเสาร์อาทิตย์ให้นักเรียนนำหนังสือหรือว่าสมุดที่จดบันทึกไว้เนี่ยกลับไปทบทวนนะคะเพราะว่าข้อสอบของครูก็อยู่ในหนังสือแล้วค่ะนักเรียน อ่าเราเรียนมายังไงคุณครูเขาก็จะออกข้อสอบอ่าตามที่เราเรียนมาใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วหลายๆวิชาก็เริ่มมีการทดสอบหลังเรียนซึ่งวันนี้วิชาของครูก็จะทดสอบหลังเรียนด้วยเหมือนกันเพื่อเป็นการวัดว่านักเรียนเนี่ยเรียนตั้งแต่ต้นเทอมมาเนี่ย ความรู้เนี่ยถ้าวัดเป็นคะแนนแล้วเนี่ยนักเรียนจะได้คะแนนดีหรือเปล่าถ้าได้คะแนนดีแสดงว่าเรียนเป็นยังไง ถ้าได้คะแนนดีลำดับดีแสดงว่าเราเรียนเป็นยังไงคะ เก่งเรียนดีจำได้ถ้าได้คะแนนน้อยเนี่ยแสดงว่าเราเรียนเป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไงคะ ไม่กล้าพูดออกมาเลยด้วยคำว่าไม่เก่งหรือว่าเรียนไม่ค่อยดีไหนใครอยาก ได้คะแนนเยอะๆใครอยากได้คะแนนเยอะๆมีแต่คนอยากได้คะแนนเยอะๆไหนใครอยากได้คะแนนน้อยๆคะแนนน้อยๆเห็นไหมไม่อยากมีใครได้คะแนนน้อยเลยดังนั้นนักเรียนต้อง ตั้งใจเพื่อสุดท้ายแล้วสัปดาห์นี้ต้องตั้งใจเรียนนะคะทีนี้ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ได้ สอนจบไปแล้วเรื่องอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ ที่เออเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัยซึ่งคุณครูสอนเกี่ยวกับการหนีไฟไปใช่ไหมคะทบทวนให้คุณครูจำหน่อยได้ไหมเอ่ย ว่าการหนีไฟเนี่ย เราจะหนียังไงให้ปลอดภัยและถูกต้อง ข้อหนึ่งเลยค่ะข้อหนึ่ง ซึ่งคุณครู เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณครูดูข่าวนะคะที่ทางภาคเหนือใช่ไหมคะที่เขาจะมีการเผาพื้นที่เพื่อจะทำการเพาะปลูกใหม่แล้วทำให้อากาศ บริเวณนั้นเนี่ยมีควันหนาซึ่งจะมีผลต่อการหายใจ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอัคคีภัยหรือเปล่าเอ่ย เป็นด้วยนะคะอ่ะทีนี้จะบอกว่าข้อหนึ่งเมื่อกี้ทำยังไงนะคะการหนีไฟ
ตั้งสติอย่าตกใจ
โอ้ตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งตื่นตกใจ ควบคุมตัวเองให้อยู่ค่ะอย่าตกใจกลัวเพราะว่าถ้าเรามีสติเนี่ยเราจะสามารถคิดออกได้ว่าเราจะหาทางเอาตัวรอดยังไงข้อสองว่าไงเอ่ย
พยายามออกจากบริเวณไฟไหม้ให้เร็วที่สุด
อืมพยายามหนีออกจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้ให้เร็วที่สุดโดยก่อนที่จะเข้าไปก่อนที่จะเกิดไฟไหม้เวลาเข้าไปในสถานที่ต่างๆเราต้องทำยังไงคะสังเกตอะไรเอ่ย อืม ใช่ค่ะสังเกตทางหนีไฟหรือว่าทางออกของอาคารนั้นเพื่อที่เราจะได้หนีออกมาตอนไฟไหม้ให้เร็วที่สุดเอาข้อต่อไปว่าไงเอ่ย
รีบคว้าผ้าหนาๆชุบน้ำให้เปียกคลุมตัวให้เปียกคลุมตัว
อืมถ้าเจอผ้าเช่นในบ้านของเรามีผ้าอะไรบ้างที่เป็นผ้าหนาๆผ้าเช็ด ตัว ผ้าห่มผ้านวมถ้าเกิดไฟไหม้ในบ้านให้รีบนำผ้าเหล่านี้ชุบน้ำพอหมาดๆอย่าไปชุบจนชุ่มนะคะเดี๋ยวมันจะหนักแล้วนักเรียนจะแบกไม่ไหวชุบพอหมาดๆแล้วมาคลุมตัวไว้เป็นการป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยติดตัวเราเอาข้อต่อมาว่าไงเอ่ย
ถ้ามีควัน ให้ก้มตัวก้มตัวให้ต่ำ
อ่าถ้าเกิดไฟไหม้ปุ๊บก็จะมีควันใช่ไหมคะถ้ามีควันมากๆให้เด็กๆใช้ผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกไว้แล้วก็พยายามคานในที่ต่ำทำไมถึงต้องคานในที่ต่ำเอ่ยเอกสิทธิ์ ทำไมต้องคานต่ำๆเวลาควันเยอะๆเพราะว่าข้างล่างมีอะไร เก่งมากแล้วพี่พรใช่ไหมเอ่ยแล้วพี่พรตอบมาเลยว่าข้างล่างควันเนี่ยจะมีอากาศบริสุทธิ์ให้นักเรียนให้เด็กๆไว้หายใจตอนเกิดไฟไหม้เก่งมากเอาปรบมือให้ปสองทับสามหน่อย ปรบมืออ่ะปรบมือให้ตัวเองปรบดังๆเลยคะ อ่า เก่งมากทีนี้ วันนี้เด็กเด็กห้องปสองของครูตั้งใจเรียนมากเดี๋ยวก่อนที่เราจะทบทวนเนื้อหาหรือว่าทำการทดสอบออกกำลังกายดีไหมเอ่ย ใครคิดว่าดีใครคิดว่าดียืนขึ้นเลยค่ะ อ่ายืน เอกสิทธิ์ไม่ดีเหรอคะ ดีไหมเอ่ยชัยวัฒน์ไหวไหมคะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใช่ไหมเอ่ย ใครคิดว่าวันนี้แข็งแรงปรบมือสิบครั้ง ไอ้ยาอะไรเอ่ย อ้าวพร้อม อ้าววันนี้เราเต้นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ เต้นเต็มที่ไปเลยค่ะ
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแขนยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาไปแรงๆเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแขนยืดขา ทุกส่วนของร่างกายมาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
ทีนี้เรามาดูในสไลด์กันเลยนะคะวันนี้เราจะทำการทบทวนเนื้อหา วิชาสุขศึกษา ในภาคเรียนที่สองที่เราเรียน